สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ มีสูตร ชุดสองตัวนะครับระยะสั้นนะครับสองตัวบนระยะสั้นมาฝากสมาชิก ทุกท่านนะครับที่จริงสูตรนี้ก็เป็น ตัดออกมาจาก ชุดสามตัวนะครับก็เลยนำมา ทำเป็นคลิป ใหม่ให้ในสมาชิกได้ พิจารณากันนะครับตัดออกเป็นชุดสองตัวนะครับ สูตรเริ่มเดินจากงวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับนี่ ผลการคำนวณออกมาก็จะได้ หกสอง หกเจ็ด แปดสอง แปดเจ็ดก็เข้าที่หกเจ็ดนะครับ งวดที่สองก็ ผลการคำนวณออกมาได้สี่ชุดนี้นะครับก็เข้าไปที่ศูนย์หกเนาะ แล้วก็งวดที่สามนะครับงวดที่แล้วนี่ผลการคำนวณออกมาได้สี่ชุดนี้ ก็เข้าไปที่หกสองนะครับ มาดูงวดนี้ครับ งวดนี้ก็คำนวณไปพร้อมกันนะครับ ข้อมูลตัวแรกนี้จะเป็น สิบหน่วยล่างนะครับ ส่วนสามตัวตรงนี้ก็จะเป็นเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับจะใช้เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบนี้จะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สองครั้งนะครับศูนย์ สองครั้งก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกเพิ่มนะครับเป็นการขยายสูตร บวกเพิ่มสองแต้มครับจะได้เด่นศูนย์กับสองในหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยจะใช้หลักสิบล่างนะครับบวกกับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สามบวกศูนย์ก็ได้สามนะครับตัวแรกถ้าบวกเพิ่มห้าแต้มนะครับก็จะเป็นแปดนะครับ ในเด่นสาม แปดจับคู่ออกมาได้ สี่ชุดนี้ครับมีศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สอง สามแล้วก็ สอง แปดครับผม